ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
เธอชื่ออะไรเนี่ย
ไม่บอก
เอ้าเธอไม่อยากคุยกับเราหรอ
คุยได้คุยได้
เอาก็เราถามชื่ออยู่นี่ไง
ไม่บอก
เอาชื่อในเกมอะไรเนี่ยอ่านว่าอะไรบาร์ดี้ เอาคำชื่อตัวเอง เอางี้อายุเท่าไหร่
ไม่บอก
ไม่บอกเอาอยากบอกอะไรเอา
ไม่อยากบอกอะไรเลย
โอ้
อยากบอกว่าโสดไง
อ๋อโอ้ยไม่ต้องบอกหรอกนั้นนะ อยู่จังหวัดโอ้ยถามไม่ได้
อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์
เออนี่มันตอบง่าย แล้วเธอกินข้าวยัง
กินแล้ว
กินข้าวกับอะไร
<laughs> ถามจุกจิกว่า
เอาขำ เราจะถามเธอไปเรื่อยๆจนกว่าเธอจะตอบ
เอาไม่รู้อ่ะ
เอาไม่รู้ได้ไงเพิ่งกินมาเมื่อกี้
แม่ทำเรา แม่ทำเราไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำอะไร
แม่เป็นคนทำ
นั่นแหละแม่ทำอะไรให้กิน
ก็ไม่รู้
เอาได้กินข้าวยังเนี่ย
กินแล้ว
เออนั่นแหละแม่ทำอะไรให้กิน
ไม่รู้จัก
เอาไม่รู้จักมันเป็นยังไงเอาอธิบายหน่อย
โอ๊ยท้อใจอ่ะ
ไม่รู้จักอาหารที่แม่ตัวเองทำว่ะ งงนะ แม่เสียใจอย่างเงี้ย
แม่ไม่รู้หรอกว่าเราไม่รู้จักอ่ะ
เอา มันเป็นยังไงล่ะอธิบายเป็นแกงหรือยังไง เอาหายเลย
วิมาได้ไงอ่ะ
เลขทีม
โอ้โห
ก็เธอเปิดเลขทีมไว้อ่ะ อันนี้รอเพื่อนเหรอ
ใช่ใช่รอเพื่อน
อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อฟ้าครับ
อายุเท่าไหร่
อายุ16
อยู่จังหวัดไหน
อุ๊ย ถามทำไมอ่ะ
เอ้าก็ชวนคุยไง
โอ้ จังหวัดขอนแก่น
เฮ้ยอยู่อำเภออะไร
อำเภอสีชมพู
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เราก็อยู่ขอนแก่นนะ
แล้วก็อยู่ขอนแก่น
เฮ้ยอยู่ที่เดียวกันโอ้ไปหากันง่ายเลย
อุ๊ย
อุ้ยอะไร
เกิน
แสดงว่าเป็นคนอีสานสอนเราเว้าได้เปล่า
ได้ไหมอะไร
สอนเว้าอีสานหน่อย
ได้ได้ได้
มีคำไหนอยากสอน
อุ๊ย ตึงจังเลยอ่ะ
ไม่ตึงหรอกอะไรบอกให้สอนเว้า
เล่นใหม่เหรอ
เล่นใหม่อะไรเราเล่นนานแล้ว
เหรอ
สรุปเธอจะสอนเราเว้าได้ยัง
ได้ได้ได้
อ่ะ
ไออย่างก็ ฮักเจ้าเด้อ
ฮักเจ้าเด้อเฮ้ยเขินนะ ฮักเจ้าคือการเด้อ
เอ้ยพี่ไม่น่าต่อ
หนี
และอุ๊ยแฟนขอเข้ามาหน่อย
ไหนใครขอเข้ามา
แฟน
เอ้าเธอมีแฟนแล้วเหรอ
เป็น เพื่อน อาใช่
คบกันนานยัง
7 ปี
7 ปีเฮ้ยเดี๋ยวนะเธออายุเท่าไหร่16
ใช่
คบกันตั้งแต่9 ขวบเนี่ย
<laughs> หยอกหยอกอีก
แฟนเธออายุเท่าไหร่
ฮะ17
เอาเข้ามาดีไหนไหนแฟนอ่ะ
17 17 17กำลังเอามันอยู่ในกลุ่มแล้วอะ
โอ้แฟนหนีไปเล่นกับสาว แฟนเธอชื่ออะไร
ทำไมอะ
ถามดู เราอยากลองดูว่าเธอจะจำชื่อแฟนได้หรือเปล่า
ซุปเปอร์
ซุปเปอร์เฮ้ย จริงเหรอ
เปอร์ไม่ใช่ซุปเปอร์
อะไรนะ
เปอร์
พูดจะชัด
ซะซะซัปเปอร์
สะเปอร์เฮ้ย ชื่อแปลกจังวะ สะเปอร์คือแปลว่าอะไร
ก็คือว่า เอออันนี้แบบ น้อง เราอะเราตั้งให้มันเองนะสะสะเนี่ยตั้งให้มันเอง
เอาชื่อเขาจริงๆ
อ่าเปอร์เปอร์อ่ะเปอร์ไอ
อ๋อเปอร์เปอร์โอเค แล้วเขาหล่อไหม
ทำไมอะ
เอาถามดูไง
รอ
หล่อเหรอ
กีฬา พี่สาวเรามาเงียบ
เฮ้ยพี่สาวเฮ้ยสวัสดีครับ
โอ้ เอื่อย
เฮ้ยพี่
ไม่อย่างเบา
นอมีอย่างบอ ต้มจืด ต้มจืดชื่ออะไร
ต้มจืดก็ชื่อต้มจืดนี่แหละ
ชื่อแบบจริงๆเลยไม่ได้แค่ชื่อในเกม
ก็เรียกแบบนี้ก็ได้
แล้วอยู่จังหวัดไหน
ฟ้าใครเนี่ย
สวรรคต
หนุ่มเหรอ
เขาอยู่สวรรคต
ฮะอยู่สวรรคตเดี๋ยว
คุณนคร
นครสวรรค์หรือเปล่า
ใช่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 
เออสวรรคตอะไรวะ
สวรรค์นคร
โอ้ โอเคเอาคุยกันเลย
สวัสดีครับพี่
นายชื่ออะไร
ชื่อเฟรมครับ
อะไรนะเฟรม
นะครับ
เฟรมอายุเท่าไหร่ครับ
13ครับ
13เองเหรอ อยู่จังหวัดไหน
อยู่สกลครับ
อยู่ชน
สกลสกล
อ๋อสกล
สกล
สอนว่าวอีสานหน่อย
โอ้พี่นะสอนผมว่าโอ้โหไทยกันมากรุงเทพ
<laughs> อะไรนะเสียงกระตุก
ว่าไทยกันพี่พูดไทยพี่
พูดไทยเอานายพูดไทยไม่ชัดเหรอ
ใช่ครับ
เอ้า นายก็พูดไทยชัดนี่
ไม่ไม่ไม่ผมมากรุงเทพพี่
อ๋อตอนนี้อยู่กรุงเทพเหรอ
ใช่พี่
อ๋อแต่ว่าหมายถึงว่าบ้านเกิดคืออยู่สกล
ใช่
เอานายมาทำอะไรกรุงเทพเนี่ย
ไปมาเรียนครับมาเรียน
มาเรียนอายุ13เรียนอยู่กรุงเทพ
เออ
เฮ้ยมันปิดเทอมแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่หมายถึงว่าเปิดเทอม ตอนเปิดเทอม
ตอนเปิดเทอมเอาเดี๋ยวเอาตอนนี้นายอยู่ที่ไหนเอา เอาขำเอา ตอนนี้มันปิดเทอมนายก็ต้องอยู่บ้านที่สกลดิ
ของผมอยู่กรุงเทพ
นายไปอยู่ทำไมอะ
ไม่รู้อะ
แล้วนายอยู่กับใคร
อยู่กับแม่กับตากับยาย
อ๋อเอาทำไมอยู่ไหนเดี๋ยวสรุปบ้านนายอยู่ไหนกันแน่วะเนี่ย
อยู่กรุงเทพ
แล้วนายบอกว่าอยู่สกล
สกลก็ บ้านเกิดอยู่สกลนะ
เฮ้ยนี่ไงเพื่อนนายสวัสดีครับอ๋อเต็มเอา โอเคคุยกันเลย คือสำหรับผมนะถ้ายังไงอะคุยกันอยู่แล้วแบบมีคนอื่นเข้ามาผมจะไม่ค่อยอยากคุยแล้วอะ เป็นความรู้สึกส่วนตัวแบบว่ากำลังคุยกันแบบดีๆแล้วมันเหมือนแบบมีคนเข้ามาก็เลยแบบไม่ชอบ คือแบบว่าถ้าสุ่มไปคุยหลายคนแต่แรกอันนี้ก็รู้สึกไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าสมมติผมไปคุยแบบเดี่ยวๆแล้วอยู่ๆมีคนเข้ามาเนี่ยไม่รู้ดิมันรู้สึก เหมือนมันไม่ต่อเนื่องมันยังไงอะ ไม่ค่อยชอบแล้วกัน สวัสดีครับ เอาไอทำไมเดี๋ยว เธอชื่ออะไรเนี่ย
เธอก็ลองทายดูสิว่าฉันเป็นใคร
เอาลองทายดูสิว่าฉันเป็นใครแล้วฉันจะรู้เหรอ งั้นเธอชื่อใครก็แล้วกัน
จะเรียกเราเล็บขบก็ได้
อ๋อเรียกเล็บขบโอเคสรุปชื่อเล็บขบแล้วกันอายุเท่าไหร่เล็บขบ
บอกจะดูเด็กไหม
อะไรนะพูดชัดๆดังๆหน่อย
ถ้าบอกจะดูเด็กไหม
เออไม่เด็กหรอกเราก็ชวนคุยถามเนี่ย
ปีนี้11แล้ว
ปีนี้11แล้วเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
ได้
แต่เสียงนี่เหมือนโตแล้วนะเนี่ย
มีแต่คนบอกแบบนี้อะ
แล้วเธอเล็บขบอยู่จังหวัดไหน
อยู่ อยู่บนโลก
อยู่บนโลกอีกแล้วเฮ้ยอันนี้แหละอายุ11จริงตอบอย่างเงี้ย
อยู่ปทุม
อยู่ปทุมธานี
ใช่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 
เอาไอเป็นไรเป็นอันนี้ไม่สบายเหรอ
เป็นไม่เป็นคนหล่อ
เป็นคนหล่ออะไรของมันวะ อันนี้อยู่บ้านกับใครเนี่ย
อยู่กับคน
รู้แล้วคนน่ะคนสถานะเป็นไรพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างงี้ เอาขำเองว่ะ จะมาปั่นคนอื่นแต่ขำเองงงนะ แล้วแฟนไปไหน
ไม่มี
ไม่มีหรอไม่แปลก
ใช่ ชอบเติมทำไม
ก็เธอชอบไปตอบอย่างนี้ไงเขาเลยแบบไม่มีสาวมาจีบไม่ใช่ดิหนุ่มมาจีบพูดผิด
อย่าซ้ำเติมดิ
เอางี้เคยมีแฟนไหม หรือว่ามีคนที่แอบชอบอยู่แล้ว
แอบชอบคนที่มีไม่มีอยู่จริงในโลก
ใครอ่ะ
เขาเป็นผู้ชายในอนิเมะเขาหล่อมากแต่ว่าเขาไม่มีอยู่จริง เขาหล่อรวย
อ๋อชอบแบบการ์ตูนในอนิเมะ โอ้ยแสดงว่าติดการ์ตูน
ใช่ ใช่ ขอโทษค่ะ
เรื่องอะไร
ตอนนี้ดู Attack on Titan อยู่
เชด รีไวท์ว่ะ
ใช่แล้วก็มี ไรเนอร์
อ๋อไลเนอร์
เขาหล่อ
ไททันเปาะเหรอ
เกาะ
อ๋อเกาะพูดผิด อย่าไออย่าไอไอบ่อยเฮ้ยเธอแปลกๆนะ อายุ11แล้วเราแบบโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้
อยากเป็นคน
อยากเป็นคนอีกละ
โตขึ้นจะไปอยู่หน่วยสำรวจและไปฆ่าไททัน
โอ้โอเค เผาๆบ้างนะ KaiToon น่ะดูเยอะเกิน เฮ้ยนี่ไงเพื่อน
โอเค นายเติมขั้นเยอะมากเลยอะทำไมนายถึงไม่ใส่ชุดดี
ชุดนี้ก็ดีนะเธอว่าชุดนี้ไม่ดีเหรอเอา
ๆมันแปลกอะ
เออเธอว่าชุดไหนมันก็ดีหมดเลย โอเคคุยกันเลยไปละ
อยากได้ อ้าว
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
<coughs> พี่ครับ
เราเล่นด้วยได้เปล่า
ได้ครับ
อันนี้คนไหนพูดกับเราเนี่ย
เออหัวชมพูครับ
ชมพูชื่ออะไรครับ
เหมยค่ะ
ชื่อเหมย แล้วอีกคน
ชื่อแก้วค่ะ
อ๋อแก้วเหมยกับแก้ว เอาอายุเท่าไหร่
พี่ครับ
ครับ
<laughs> แต่งงานกับผมนะ
อะไรนะพูดจะชัด ขำหลุดเองนะเฮ้ย อย่าหลุดดิพูดให้มันรับลื่นอันนี้หน่อยโฟ
แต่งงานกับผมนะครับ
คนไหนพูดเนี่ยคนไหนพูด
เหมยค่ะ
เหมยหัวห้องเนี่ยเหรอ
พี่อายุเท่าไหร่คะ
เราอายุ17
อ๋อ
แล้วเหมยล่ะ
อะไรนะ
เหมยอายุเท่าไหร่ครับ
เหมยอายุ16ครับ
16เฮ้ยใกล้ๆกัน
ครับ
เอ้ยใครเข้ามาเอิงสวัสดีครับ
แต่งงานกับผมนะครับ
อันนี้ก็ขอแต่งงานไปทั่วนะ
<laughs>
เหมยอยู่จังหวัดไหน
เหมยอยู่ฉะเชิงเทราค่ะ
ฉะเชิงเทราโอเคเดี๋ยวให้แม่ไปขอ
โอเคค่ะ
เอาโอเคค่ะแล้วแก้วอยู่จังหวัดไหน
แก้วก็อยู่ฉะเชิงเทราเหมือนกันค่ะ
อ๋อรู้จักกันแล้วนายเอิง
แต่ครับ ผมไม่ได้
นายอยู่จังหวัดไหน
ผมอยู่พัทลุง
พัทลุง
ครับ
แบบว่าพัทลุงอะเคยไปแต่ถ้าให้พัดเธอออกจากใจอันนี้ไม่เคยทำ
อุ้ยเย่
เฮดโด แต่งงานกับผมนะครับ
เออ3 รอบแล้ว
<laughs>
เอิงอายุเท่าไหร่
สบาย
แล้วก็ออกเอ้า
เอาเพื่ออะไรวะ
เดี๋ยวคนเมื่อกี้เพื่อนใคร
เมื่อกี้ เป็นแฟนน้องแก้วชื่อพี่หลิมค่ะ
แฟนแก้วแล้วทำไมมันชื่อเอิงนะในเกมปะ
ฮะ อ๋อน่าจะยืมมาหาคนอื่นมาใช่
ยืมรหัสคนอื่นมา
เชื่อเขาชื่อพี่หลิม
อ๋อยืมรหัสกิ๊กมาโอเค
จริงๆแล้วชื่อพี่หลิม
พี่หลิม
พี่หลิมค่ะ
พี่หลิม เอาไม่ขอแต่งงานแล้วเหรอ
แต่งงานกับผมนะครับ
เออ
แต่งงานไว้นะครับ
แต่งแล้วจะได้อะไร
ได้เหมยครับ
ได้เหมยงับ ไม่อยากได้
ครับ
เอ้าหมอย
ขำอีกแล้วหลุดอีกแล้ว โอ้ โอเคขำกันต่อนะ โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายจ้ะ